2 พฤษภาคม 2561 สวลี ผกาพันธ์นักร้องชื่อดัง เสียชีวิตเพราะกินยาก่อนนอน แล้วยาไปติดหลอดลม เช่นเดียวกับอีกหลายๆคนที่สำลักขณะทานอาหารจนเสียชีวิต วันนี้เราจะมาดูว่าเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างไรค่ะ
กรณีที่ คนที่ทานอาหารแล้วก็มีอาหารติดคอหายใจไม่ออกเนี่ยค่ะมักจะเกิดจากอะไรแล้วก็เกิดกับใครบ้างคะ
ก็เข้าใจตัวพื้นฐานนิดหนึ่งนะฮะตรงคอเราเนี่ยนะฮะด้านหน้าก็จะมีหลอดลมนะฮะด้านหลังเนี่ยเป็นหลอดอาหารนะถ้าเราพูด ไอตัวฝาปิดนะฮะ มันจะเปิดเพื่อให้เสียงออกมาได้เวลาเรากลืนอาหารเนี่ยฝานี่จะปิดเหมือนฝาถังขยะแหละครับเพื่อที่ให้แยกระหว่างอากาศกับอาหารออกจากกัน อันนี้บางครั้งบางคราวเนี่ยทำสองภารกิจไปพร้อมกันกินไปคุยไป นะเพราะฉะนั้นมันจะงงนะฮะตัวกล่องเสียงก็เปิดนะอาหารก็ลงไปอันนี้เนี่ยโอกาสสำลักมี
อาการอาหารหรือสิ่งแปลกปลอมติดคอหรือหลอดลม คือการที่อาหารไปติดที่หลอดลมซึ่งอยู่ด้านหน้าหลอดอาหาร เวลาเรากลืนอาหารจะมีฝาปิดหลอดลมไว้ แต่ถ้าคุยไปทานไป ฝาปิดอาจจะเปิดออก จนทำให้อาหารเข้าไปติดในหลอดลมได้ จึงเกิดอาการไอสำลัก หายใจไม่ออก ถ้าช่วยไม่ทันภายใน 4 นาที ก็จะทำให้สมองขาดเลือด และเสียชีวิตได้ในที่สุดค่ะ
คุณหมอคะถ้าหากว่ามีอาการสำลักแล้วก็อาหารติดหลอดลมแล้วเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างคะ
คือถ้าสติยังดีเนี่ยวิธีดีที่สุดคือไอออกไปนะไอออกไปแล้วก็จะลุกขึ้นมาแล้วไอพยายามไอให้แรงนะไอให้แรงทีนี้
เนี้ยเลย
ตั้งสติ สตินี่สำคัญจะตกใจเพราะยิ่งกลัวนี่จะยิ่งทำให้หายใจแรงบอกนี้จะโกวนกวายก็จะยิ่งดี
ทีนี้ดื่มน้ำดีไหมคะ
ไม่ควรเลยไม่ควรดื่มน้ำในช่วงนี้อย่าไปทุบหลงทุบหลังยืนดีๆสมมติว่าไปปั๊บมาถึงทุบหลังเลยเนี่ยไอเนี่ยเศษอาหารมันอาจจะลงไปมากขึ้นให้เขาพยายามไอเองแล้วก็ไม่ให้ดื่มอะไร
อ๋อ
นะตั้งสติให้ดี
ถ้าอย่างนั้นเจอคนที่อาหารติดคอแล้วทำยังไงคะ
ฮะ อันนี้ฮะถ้าเกิดแค่ว่าไอออกไปได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไอออกไปไม่ได้เนี่ยมีวิธีช่วยเหลือวิธีการนะครับก็อย่างนี้จะเข้าไปด้านหลังนะครับแต่ต้องบอกให้ผู้ป่วยเนี่ยหรือผู้ที่เศษอาหารติดเนี่ยอย่าตกใจนะครับแล้วก็เข้าไปเนี่ยเราจะมีตำแหน่งสะดือนะฮะและอันนี้คือลิ้นปี่นะครับเราก็จะให้มือเนี่ยเราอยู่ระหว่างสะดือกับลิ้นปี่นะและวิธีการเนี่ยคือดึงขึ้นนะครับเหมือนกับเราอุ้มขึ้น
ค่ะทำยังไงคะ ค่ะ ค่ะ อ่า
รู้สึกเลยใช่ไหมครับรู้สึกเพราะอันนี้เนี่ยมันจะเกิดแรงกระชากนะ
รู้สึกว่าต้องไอออกมา
อันนี้พอกระชากอย่างนี้เราทำซ้ำนะทำซ้ำเป็นระยะระยะประมาณ2หรือ3ครั้ง
ค่ะ ก็ เป็นลมออกมาเลยนะคะ
4-5 ครั้งครับมันก็จะเกิดการกระแทกกันอย่างเงี้ย
อืม
ลมมันก็จะดันออกมาทำให้กระบวนการไอเนี่ยมาเศษอาหารออกมาได้
อืม ถ้าอยู่คนเดียว
ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยเราคงดันตัวเองไม่ได้ก็จะมีวิธีช่วยเราจะใช้เก้าอี้นะครับ เก้าอี้เนี่ยนะหลักสำคัญของเราก็ลักษณะ
ค่ะ
เดียวกันคือถ้าตรงกลางตัวนี้สะดือตัวนี้คือลิ้นปี่เราก็จะค้ำตัวเราลงไปตรงลักษณะอย่างนี้นะถ้าเราใช้วิธีการกระแทก เห็นไหมได้ยินเสียงผมไหมฮะ
อ๋อลมออกมาเลย
ลมมันออกมาเลยเพราะว่าโดนดันอย่างแรงแรงดันจากข้างในเนี่ยเศษอาหารมันจะหลุดแล้ว
ต้องดันสักกี่ครั้งคะคุณหมอ
ปกติก็จะประมาณสัก 4-5 ครั้งก็มักจะหลุดแล้วนะด้วยการไออันนี้ถ้าสูญไม่หลุดจริงๆเนี่ยก็มีวิธีถ้าช่วยอีกอันหนึ่งเนี่ยคือการช่วยด้วยการตบนะครับแต่ว่าเราจะให้ คนไข้โทษนะครับก็จะต้องเอนตัวมาด้านหน้านะฮะแล้วเราตบเนี่ยบริเวณกลางหลังนะฮะกลางสะบักเนี่ย พอตบเนี่ยมันจะทำให้เกิดการสั่น นะการสะเทือนของเศษอาหารร่วมกับคนไข้ที่ไอออกไปเนี่ย
ค่ะ ก็ต้องพยายามไอด้วย
ไปด้วยมันก็จะหลุดเพราะว่าการเคลื่อนนิดหน่อยมันก็จะหลุดออกมาได้
ค่ะ
วิธีป้องกันเพื่อไม่ให้อาหารติดหลอดลมคือ ต้องมีสติในการรับประทานอาหาร ไม่พูดไปทานไป หรือหั่นชิ้นอาหารให้เล็กลง ไม่เดินหรือวิ่งขณะทานอาหาร ก็จะช่วยป้องกันให้เรารอดชีวิตได้ค่ะ
และนี่ก็คือการช่วยชีวิตตัวเองในวินาทีชีวิตหากว่าอาหารติดอยู่ที่หลอดลมค่ะ